ออกรถกับเราวันนี้ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว รับประกันเครื่องเกียร์ กล่อง ECU ให้นานถึง 6 ปี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเมย์กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ V88XK นะคะ สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมย์มีเจ้าคันนี้เลยนะคะ TOYOTA HILUX REVO นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะโฉมตัว G ตัวท็อปเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้เป็นตัว PRERUNNER นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเมย์มาชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นหน้า Rocco นะคะ พี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะยังไม่เหลืองไม่ดำไม่ลอกเลยนะคะ ไฟยังคงใสๆอยู่เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบหน้า Rocco นะคะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ เราก็มีการตกแต่งแบบเป็นหน้า Rocco มาแล้วนะคะนี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น TOYOTA HILUX REVO นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะ เป็นโฉมตัว G นะคะ ตัวท็อปนั่นเองนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะจะได้เป็นล้อเดิมนะคะ ล้อเดิมแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพยางเนี่ยยังคง สภาพใหม่เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะเป็นตัว PRERUNNER นะคะ เป็นโฉม PRERUNNER นะ ก็จะเป็นตัวยกสูงนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดนะคะตัวบันไดข้างนะคะ ทุกอย่างนะคะยังคงอยู่ครบนะคะ เราไม่ได้มีการถอดไม่มีการตกแต่ง ตัดต่อผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะเป็นโฉมตัว G นะคะ ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ พี่ๆขาตัวโลโก้ Hilux นะคะ ก็ยังคงอยู่ครบนะแล้วก็ตัวมือเปิดของเขาก็ตกแต่งด้วยสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เบ้าจับก็มี ตกแต่งด้วยสีโครเมียมเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นสีเทานะคะ สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 นะคะ นี่นะคะภายนอกของเขานะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถกระบะนะคะ กระบะแคปนะคะ ยกสูงนะ วันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่เลยเรานำเสนอเลยนะคะ TOYOTA HILUX REVO นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะโฉมตัว G นะคะ คันนี้เลยนะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยไม่ผ่านการชนหนักๆมาแน่นอนนะคะ ไม่ผ่านการชนท้ายมาแน่นอนนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังคงอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ แล้วก็ตัว G นะ มือเปิดของคันนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะ กันชน ท้ายนะคะ ก็ยังคงอยู่ครบทุกอย่างเลย คันนี้นะ เราไม่ได้มีการ ถอดหรือว่าดัดแปลงอะไรใด ๆ เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ พี่ๆขาคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะจ๊ะ ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน นี่นะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะมาในโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สไตล์รีโวนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมทุกอย่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ฟังเพลงนะคะ หรือว่าเลื่อนดูอะไรต่างๆเนี่ยคือสามารถควบคุมตรงพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็สามารถ ดู GPS ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับแอร์แบ็กด้วยกัน 3 ลูกนะคะ ตัวคอนโซลหน้าเนี่ย นะยังคงสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงาใด ๆ เลยนะคะ ยังคงสภาพใหม่แบบนี้เลยนะคะ ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพเทียบเท่าป้ายแดงนะ แล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยนะจ๊ะนี่นะคะ ภายในก็จะประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆขาถูกใจไหมเอ่ยคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นเท่านั้นเองนะคะ ไม่เกิน 8,200 8,300 อย่างนี้เลยลูกค้าเรียกว่าผ่อนสบายๆเลยนะคะ ได้รถมือสองนะคะสภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านของเรานะคะมีโปรโมชั่นนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ กล่อง ECU นะคะ ให้ถึง 6 ปีเลยทีเดียวนะคะ หรือว่า 60,000 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ดูแลดีแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน หากสนใจนะคะก็สามารถ รีบเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0616680347 นั่นเองนะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางร้านเราด้วยนะคะ มีคำถามใดเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้เรารีวิวเป็นรถคันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ